สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับ บันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ พร้อมกับแทรกภาพของเราเข้าไปด้วยนะครับ อย่างตัวอย่างตัวเนี้ยนะครับ เป็นโปรแกรมของ Logitech นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้สำหรับกล้องของ Logitech นะครับ มีชื่อว่า Logitech Capture นะครับ เป็นโปรแกรมที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับทีนี้หลังจากที่เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Logitech เราก็เลือกดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้งเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ ตัวอย่างคลิปนี้นะครับที่ใช้ก็ใช้กล้อง Logitech Webcam รุ่นนะครับ ซี เก้าสองสอง แล้วก็ใช้ไมค์ในตัวกล้องนะครับ เป็นตัว บันทึกเพื่อดูประสิทธิภาพว่าคุณภาพที่ได้ออกมาเป็นยังไงนะครับ นะครับ นี่คือเป็นตัวกล้องที่ใช้ในการบันทึกคลิปนี้นะครับ เป็นชื่อรุ่นของ Logitech ว่ารุ่น ซี เก้าสองสอง นะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าหลังจากที่เรา ติดตั้งโปรแกรมเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาทางฝั่งของเจ้าตัวโปรแกรม Logitech ละ ก็จะเจอหน้าจอนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะซ้อนภาพหรือว่าเลือก Input เข้ามาได้สองแหล่งนะครับ ที่เมนูด้านซ้ายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วขอปรับหน้าจอนิดนึงนะครับ เราสามารถปรับหน้าจอให้เป็นสีนะครับ บางคนอาจจะชอบสีโทนสว่าง หรือจะเลือกเป็นโทนสีดำเป็นกลางคืนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูนะครับที่เมนูด้านซ้ายนะครับของเจ้าตัวโปรแกรม ที่เป็นเป็น Input Source ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะเลือกใช้กล้องจากเว็บแคมนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วก็จะเป็น เจอกล้องนะครับ เราสามารถเลือกนะครับว่าใช้กล้องตัวไหนนะตอนนี้เราใช้กล้องของ Logitech อยู่ ก็เลือกเป็นกล้องของ Logitech นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับลูกเล่นของกล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา หรือว่าการปรับซูมต่างๆ ที่ตัวกล้องตามความเหมาะสม นะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นข้างล่างนะครับ เป็นเรื่องของการปรับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ก็ ลองเลือกลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ จะมีตัวเลือกให้เล่นนะครับ เพื่อให้เหมาะสมตามความต้องการที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ อันนี้เป็น Input ตัวที่หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาเมื่อเราใช้กล้อง Input นะครับ เป็นเว็บแคมก็จะได้ภาพมาเต็มหน้าจอแบบนี้ในการทำงาน ทีนี้ไปดูใน Input ที่สองนะครับ ก็เป็น Input ที่เราต้องการนะครับว่าในขณะที่เราทำการบันทึกหน้าจอเนี่ยเราอยากให้ไป Capture หน้าจออะไรในส่วนไหนบ้างนะครับ อาจจะไปบันทึกหน้าจอ ภาพนะครับ จอที่หนึ่งหรือว่าจอที่สองที่เรา ต่อไว้ในระบบนะครับ หรือเราจะเลือกใช้บันทึกจากโปรแกรมที่เราเปิดทิ้งไว้นะครับตัวนี้จะเลือกบันทึกหน้าจอของโปรแกรมที่เปิดทิ้งไว้เป็นหน้าจอที่สองเอามาในการทำงาน นะครับ อันนี้คือเรามีสอง Input ละนะครับ ทีนี้นะครับในการสลับหน้าจอเนี่ย เมื่อมองไปข้างล่างนะครับอขอข้ามมาดูข้างล่างนี้ก่อน ว่าถ้าเราอยากสลับไปใช้จอที่มันเป็นเว็บแคมนะครับ ตรงข้างล่างของตัวควบคุมเนี่ยก็จะมีหมายเลขหนึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อเรากดเลขหนึ่งเนี่ยมันจะไปเอาภาพจากเว็บแคมขึ้นมาทั้งหมด พอเรากดเลขสองนะครับก็จะเป็นการใช้แหล่ง Input จากแหล่งที่สองนะครับแล้วก็ตัวเลือกที่สามนะครับเป็นการลักษณะของการซ้อนภาพว่าเราจะให้ภาพเว็บแคมหรือว่าภาพที่เราซ้อนเข้ามาเนี่ยอยู่ในลักษณะไหน ซึ่งเราสามารถที่จะขยับตำแหน่งนะครับ จะไปอยู่ตรงส่วนไหนก็ได้ หรือจะปรับย่อขยายก็แล้วแต่ความเหมาะสมหรือว่าความต้องการของเรานะครับ ส่วนที่สามนะครับตรงนี้คือเป็นเรื่องของการปรับตำแหน่งของการแสดงผลนะครับ ในโปรแกรมนี้เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดอยู่ หก รูปแบบนะครับในลักษณะนี้ทีนี้จะกลับไปเลือกในแบบที่สามนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าในการใช้งานจริงๆในส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็คือเป็นจอภาพที่เอาไว้ใช้สำหรับบันทึกการสอนแล้วก็มีภาพของผู้บรรยายอยู่ ทีนี้ไปดูเมนูในส่วนที่สามนะครับ จะเป็นรูปลักษณะเหมือนอที่เป็นลูกศรแบบนี้แหละครับ เป็นตัวที่เอาไว้ใช้สำหรับปรับค่าต่างๆ มาดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวด้านบนสุดตัวเนี้ยที่เขียนว่า watermark ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าหากว่าเราเปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นการแสดงสัญลักษณ์โลโก้ของตัวโปรแกรม Logi Capture อยู่ที่มุมขวานะครับ สังเกตตัวนี้จะขึ้นมาเป็นตัวสีขาวๆนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ ตัวที่สองถัดมานะครับก็คือเป็นการซ้อนตัวหนังสือ ตัวนี้เราเปิดทิ้งไว้ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ปิดนะครับ มันก็จะปิดไป เมื่อเราต้องการใช้งานเราก็เปิด แล้วเราก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความเข้าไปในตรงนี้ ตัวนี้เราพิมพ์ไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์แก้ไข เมื่อต้องการให้มันแสดงผลนะครับ ก็เลือกให้มันแสดง หรือจะให้ปิดก็ปิดลงไปนะครับ เวลาที่เราเปิดขึ้นมาแสดงผลเนี่ย เราก็สามารถที่จะปรับรูปแบบนะครับ ว่าจะให้แสดงกี่วินาทีนะครับ เมื่อเรามีการแสดงผลเนี่ยมันก็แสดงนะครับ แล้วมันก็จะแสดงตัวเองตามเวลาที่เราตั้งไว้ เมื่อครบตามที่กำหนดมันก็จะหายไป หรือว่าเราจะตั้งให้มันแสดงทั้งหมด อันนี้ก็ปรับตรงนี้นะครับ ส่วนถัดมาก็เป็นเรื่องของรูปแบบของตัวหนังสือนะครับ มีตามรูปแบบจะเปลี่ยนสีนะครับ หรือว่าจัดตำแหน่งว่าจะให้อยู่ในส่วนไหน ถัดลงมานะครับเป็น background ของตัว text ที่เราซ้อนขึ้นมานะครับ ว่าจะให้มี background ซ้อนนะครับ ออกมาเป็นสีขาวนะครับ หรือว่าสีต่างๆนะครับ ก็จะมีรูปแบบให้เลือก นี่คือการซ้อน background นะครับตัวถัดมาข้างล่างนะครับ เป็นเรื่องของการใส่ฟิลเตอร์นะครับ เราสามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์ให้กับ Input ของเราไม่ว่าจะเป็นเว็บแคมหรือว่าเป็นตัวจอที่เราซ้อนเข้ามานะครับ สมมุติเราจะเลือกใส่ฟิลเตอร์ให้กับเว็บแคมนะครับ ก็จะเลือกเป็นซอสที่หนึ่งเราก็เลือกปรับรูปแบบนะครับ หรือถ้าเราต้องการให้จอที่สองที่เราใช้ซ้อนภาพมีการใส่ฟิลเตอร์เราก็เลือกสองแหล่งพร้อมกันนะครับ มันก็จะเป็นพร้อมๆกันลักษณะนี้ นะครับนี่เป็นเรื่องของการใส่ฟิลเตอร์ ตัวถัดมานะครับเป็นเรื่องของตัว border border ตัวนี้ก็คือเป็นการใส่ ขอบให้กับตัว input ของเรานะครับ ตัวเนี้ยสมมติว่าเราอยากให้ input ที่หนึ่งซึ่งเป็นเว็บแคมเนี่ยมีกรอบนะครับขึ้นมาเป็นสีนะครับ แล้วก็เลือกสีแดงแล้วก็ปรับขนาด นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นกรอบลักษณะนี้ หรือจะให้ทั้งสองจอเนี่ยมีกรอบภาพแล้วก็เลือกไปทั้ง สองแหล่งนะครับ ทั้งซอสหนึ่งแล้วก็ซอสที่สอง นะครับอ่าอันนี้ก็เลือกปรับเอานะครับ ตัวถัดมาข้างล่างตัวนี้นะอันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนนะครับ transition ระหว่างในขณะที่เราอยู่ที่กล้องเว็บแคมเนี่ยแล้วเราสลับฉากมาในกล้องที่สองมันจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูตัวอย่างนะครับ ตอนนี้จะลองกลับไปที่เว็บแคม นะครับ เห็นไหมครับ แล้วพอเรากลับไปฉากที่สอง มันก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบตาม รูปแบบที่เราเลือกไว้ อันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยน transition ต่างๆให้กับ การนำเสนอนะครับ ตัวถัดมานะครับ มุมด้านซ้ายเป็นเรื่องของการ ปรับแต่งความละเอียดของกล้องที่เราใช้บันทึกภาพนะครับ ตัวนี้ default ของเจ้าตัว webcam ตัวนี้จะถูกตั้งมาแล้วว่าเป็น Full เอช ดี นะครับ ก็จะเป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี ตามความ สามารถของกล้องบันทึกภาพ เราสามารถที่จะบันทึกให้เป็นในรูปแบบของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ กรณีที่เราเอาไปใช้กับโทรศัพท์มือถือ หรือว่าไปใช้กับแหล่งอื่นๆนะครับตอนนี้ขอกลับไปเป็นแบบเดิมนะครับ ก็คือเลือกเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะบันทึกสื่อเอาไว้ใช้กับจอคอมพิวเตอร์โดยตรง อันนี้คือในส่วนของการปรับนะครับกล้อง ถัดลงมาตรงนี้นะครับ เป็น ตำแหน่งที่เก็บข้อมูล เราสามารถที่จะ เลือกได้ว่าเนี่ยในขณะที่เราบันทึก สื่อนะครับ งานของเราเราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ก็เลือกเปลี่ยนตรงเมนู Change ตัวนี้ นะครับ หรือถ้าใครไม่เปลี่ยนเลยก็จะมาเลือกใช้คำสั่ง Open ที่หลังหลังจากที่เราบันทึกงานเสร็จก็ได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของการตั้งค่ากล้อง ถัดลงมาตัวนี้นะครับเป็นเมนู Advanced นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาละก็จะมีตัวหนึ่งนะครับที่เราจะใช้บ่อยๆก็คือ การตั้งเวลาให้มันนับถอยหลังในขณะที่เราจะทำการบันทึกหน้าจอนะครับเมื่อมีการเช็คถูกตัวนี้ มันก็จะเริ่มนับ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เป็นการบันทึกภาพนะครับ หรือว่าจะให้มันมีตารางซ้อนขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ใครอยากต้องการให้มันมีตารางเป็นลักษณะของตารางเก้าช่องก็เช็คถูกขึ้นมา อันนี้คือเป็นเรื่องของการ ปรับแต่งนะครับ ค่าของการบันทึกภาพจากกล้อง ตัวถัดมานะครับก็คือ เป็นสัญลักษณ์รูปลำโพงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบันทึกเสียงนะครับ กรณีเราใช้กล้อง webcam นะครับของ Logitech รุ่นนี้ซึ่งมันมีไมโครโฟนอยู่ในตัวนะครับ ก็สะดวกที่หนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปเลือกอะไรเลย แล้วก็สามารถเลือกแล้วก็เลือกไปที่ไมโครโฟน ซึ่งมันมีตัว built-in ติดอยู่ในกล้อง webcam ละ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ไมค์ตัวอื่นนะครับที่เสียบเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็เลือกให้ถูกต้องนะครับอตอนนี้จะขอเลือกใช้ ไมค์ซึ่งอยู่ในตัวกล้องเลยในการบันทึกนะครับ ก็เลือกไปที่ C เก้าสองสอง ถัดมาข้างล่างนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการ ใช้ตัว Hotkey ต่างๆนะครับ เราสามารถใช้ Hotkey ในขณะที่เรากำลังบันทึกภาพ แล้วเราอยากจะให้มันสลับภาพนะครับไปที่แหล่งที่หนึ่งนะครับ อย่างตัวอย่างเนี้ยนะครับ ถ้าเราอยากจะสลับหน้าจอไปแหล่งหนึ่งหรือว่าเป็นกล้องเว็บแคมเราก็กดปุ่มไปที่ alternate หนึ่งนะครับ มันก็สลับไปที่หน้าจอที่หนึ่ง หรือจะกลับไปที่หน้าจอสอง นะครับ สาม สี่ นะครับ ห้า หก อันนี้ก็จะ วนไปเรื่อยๆนะครับ วนตามรูปแบบที่เราได้ตั้งไว้ว่าในขณะที่เราแสดงผลเนี่ยเราอยากให้มันมีการเปลี่ยนหน้าจอเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ลองดูนะครับอันนี้เราเปลี่ยนหน้าจอเป็นแบบลักษณะของการเฟดละ เมื่อเรากลับไปใช้แบบเต็มจอจากกล้องก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือเป็นการใช้ ปุ่มควบคุมของ Hotkey นะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับ การปรับการใช้งานก็ ลองปรับดูนะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม Logi Capture ตัวถัดมาตัวนี้นะครับที่เป็นรูปสัญลักษณ์นี่เป็นเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถลงทะเบียนนะครับ เพื่อสามารถที่จะใช้ลูกเล่นต่างๆ ได้ครบถ้วนมากขึ้นนะครับ ลงทะเบียนโดยใช้ Gmail หรือว่าใช้ตัวไหนที่เราใช้อีเมลอยู่ก็ได้นะครับ ทีนี้สมมติว่าเราต้องการจะบันทึกละนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมในการบันทึกนะครับ มาดูที่เมนูข้างล่างนะครับ จะเป็น สาม ปุ่มแบบนี้ที่เห็นนะครับ ปุ่มแรกที่เป็นตัวนี้เป็นปุ่ม pause นะครับ เอาไว้สำหรับการหยุดบันทึกชั่วคราวนะครับ หรือว่าปุ่มที่สองนะเป็นสัญลักษณ์รูปวงกลมตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มถัดไปเป็นรูปกล้องถ่ายรูปก็คือเอาไว้ใช้สำหรับ บันทึกภาพนิ่งนะครับ ทีนี้สมมติว่าทุกอย่างเราพร้อมแล้วนะครับ เราตั้งค่าทุกอย่างทางฝั่งควบคุมด้านซ้ายมือครบ ถ้าเราพร้อมที่จะทำการบันทึกเราก็จะสามารถทำการกดบันทึกโดยการคลิกไปที่ปุ่มบันทึกนะครับ หลังจากที่เรากดบันทึกปั๊บนะครับ มันก็จะเริ่มนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่งนะครับเมื่อครบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้สังเกตที่มุมขวา นะครับ ก็จะมีตัวสัญลักษณ์ขึ้นมา แสดงว่าเราสามารถที่จะนะครับเนี่ยนับเวลาไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้แสดงว่ามันเริ่มทำการบันทึกแล้ว เมื่อเราทำการบันทึกนะครับ มีการสลับหน้าจอจนกระทั่ง ทำภารกิจของเราเสร็จสิ้น เราก็กดปุ่ม stop เพื่อหยุดการบันทึกภาพนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระบวนการที่ในการใช้กล้อง webcam นะครับ บันทึกหน้าจอโดยใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Logi Capture นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะลืมเลยบันทึกแล้วมันไปอยู่ที่ไหน ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ มันจะมีตรงสัญลักษณ์ที่มุมขวาเป็นรูปสัญลักษณ์ของโฟลเดอร์นะครับ เราก็คลิกเปิดเข้าไป มันก็จะไปเปิดว่าสิ่งที่เราบันทึกเมื่อกี้เข้าไปอยู่ในเก็บในคอมพิวเตอร์นะครับผม อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการใช้โปรแกรมนะครับ Logi Capture ในการบันทึกหน้าจอนะครับ ก็จะขอแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปลองใช้นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ไว้อยู่ข้างล่างครับผม ขอบคุณครับ